ค่ะคลิปนี้ก็จะมา ปอกทุเรียนกันนะคะ ทางที่ดีทุเรียนนะคะเจาะก่อน เจาะเป็นสามเหลี่ยมก่อน แล้วก็จิ้มดูเนื้อนะคะว่าเขา สุกหรือยังเพราะว่าถ้าเขายัง ไม่สุกอะค่ะแล้วเราปอกเลยอะ มันก็จะไม่สุกนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ใช้มีดคมหน่อย ผ่าก้นเข้าไปเลย เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีเส้นใช่ไหมคะ เราก็ ผ่าตามเส้นเลย เนี่ยค่ะ ถ้าเขาสุกแล้วก็ จะผ่าง่าย แค่บิดบิดก็ได้แล้ว นี่ค่ะได้ยินเสียงไหม เพราะว่าอันนี้งอมมาก เนี่ยค่ะ สามารถ ทำแบบนี้ได้เลย ว้าว นี่ค่ะเห็นไหมคะ ได้ นะคะก็ค่อยๆแกะไป ค่ะ เห็นไหมคะถ้าเราผ่าตามร่องเขานะ ก็จะแกะง่าย นี่มาไปซื้อมาที่ห้างเซยูนะคะ อันนี้ก็พูสุดท้ายแล้ว เสร็จแล้วค่ะทุเรียน นี่ค่ะ เสร็จแล้วเนาะวิธีปอกทุเรียนง่ายๆ ลองทำดูนะคะ